นะครับโดยเฉพาะเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางนะครับก็ย่นระยะเวลาในการเดินทางไม่ต้องไม่ต้องใชเ้เวลาทำงานก็สามารถที่จะ work at home ได้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับเห็นได้ชัดก็คือว่าการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตมองในแง่คนทำงานอย่างผมที่มีสายด่วนหนึ่งสิทธิ์ก็ยู่ด้วยเนี่ยแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะครับสามารถที่จะ พัฒนาด้วยการส่งรูปนะครับหรือแม้กระทั่งออนไลน์กันทางทางสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็สามารถที่จะ,จะ,ะวิเคราะห์ถึงความต้องการของเขาแล้วได้พูดคุยเป็นเพื่อนได้เห็นหน้าเห็นตาก,กันได้นะครับรวมทั้งที่สําคัญก็คือเมื่อเราเห็นรูปเห็นภาพแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถจะวิเคราะห์เพื่อพัฒนาเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ เทคโนโลย,ยีนี้ก็สามารถมาได้ถึงจอดลึกในรายละเอียดจนถึงว่าเรื่องเพ็นแผพลกระทบแบบนี้ยกตัวอ,อย่างนะครับน่าจะหาหมอคนไหนยังไงน่าจะไปที่ไหนบ้างอยู่ในหนักขนาดไหนยังไงแม้กระทั่งเรื่องอเห็นตัวแล้วเนี่ยวิวแชร์ที่ควรจะใช้ควรจะใช้ลักษณะยังไงเห็นบริบทพื้นที่ก็จะเห็นว่าเขาจะต้องใช้แบบไหนบ้างอันนี้เรื่องประเด็นสุขภาพนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะครับเราก็สามารถที่จะถ้าคนพิการต้องการรู้ระเบียบการเราก็สามารถส่งผ่านไลน์ก็ได้นะพูดคุยกันก็ได้ที่ได้เห็นระเบียบการสื่อสารเข้าใจกระชับกระชับชับไวได้มากขึ้นนะครับอันนี้คือเรื่องเรื่องสุขภาพแล้วเรื่องสิทธิ์นะครับแล้วอันที่3ก็คือถ้าเป็นเรื่องของการศึกษานะครับการศึกษาเนี่ยชีวิตของคนพิการก็ง่ายขึ้น แทนที่จะต้องเดินทางยุ่งยากเหมือนเก่านะครับก็บางอย่างก็สามารถจะการศึกษาผ่านออนไลน์หรือตามความต้องการของตัวเองได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแม้กระทั่งคนหูหนวกเองนะครับอย่างที่มูลนิธิเราก็มีตู้เขาเรียกว่า T T I S นะครับเพื่อให้บริการสำหรับคนหูหนวกเพื่อที่จะสื่อสารระหว่างผู้ให้บริการแล้วก็ผู้ขอรับบริการเหมือนกับคนหูหนวกเนี้ย ก็ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็คงจะต้องมีมีวิธีการในการสื่อสารกันแล้วก็รวมทั้งได้เข้าใจประเด็นได้ง่ายขึ้นได้พูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็สามารถจะถามตอบกันนอกเวลาที่เรียนได้ด้วยเช่นกันนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมาพูดถึงประเด็นที่4ก็คือเรื่องอาชีพนะครับ เรื่องอาชีพในการศึกษาไอ,ไอเทคโนโลยีเนี่ยนะครับการสื่อสารเนี่ยก็สามารถที่จะมาช่วยให้เทคโนโลยีได้ได้เห็นในการฝึกอาชีพได้ง่ายขึ้นนะครับรวมทั้งได้เห็นของจริงด้วยว่าว่าเขาคนพิการเขาทำอะไรอยู่ในมองใน,นแง่ที่เราเป็นผู้ให้บริการนะครับแล้วผู้รับบริการเองเราก็สามารถจะมีตัวอย่างนะครับเช่นถ้าเป็นอาชีพเกษตรเขาทำอะไรอยู่บ้าง เรื่องโดยเฉพาะเรื่องทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่องของสังคมเข้มแข็งนะครับโดยของประชาประชารัฐนะครับเพื่อสังคมอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระราชมนตรในหลวงเนี่ยนะครับว่าที่ไหนทําดีทําอะไรแบบไหนแล้วก็การสามารถจะเอาตัวอย่างนั้นนะครับสื่อไปโดยผ่านช่องทางนี้ได้นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเราพูดถึงเรื่องของ เมื่อมีรายได้แล้วก็คนเราก็อาจจะต้องมีเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้างไป,ไปเที่ยวหรือว่ากีฬาเล่นกีฬานันทนาการอื่นๆนะครับเราก็จะเห็นว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะสามารถได้ดูแล้วว่าเราจะไปพักผ่อนที่ไหนเดินทางอย่างไรสถานที่นั้นสะดวกหรือไม่นะครับพวกเหล่านี้ล้วนแต่แต่ที่จะมาช่วยเราได้รวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่จะ มาช่วยทําออกกําลังกะมาออกกําลังกายนะครับก็จะสามารถเห็นตัวอย่างแล้วก็รวมทั้งแหล่งที่จะซื้อหาได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับโดยเฉพาะผมเองนะครับชื่อสมฤชชาพิลมเนี่ยนะครับก็เป็นผู้จัดการมูลิธินะครับเราก็ดูภาพรวมโดยเฉพาะเรามุ่งเน้นทําให้คนพิการได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็มีอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนส่วนหนึ่งก็คือเรามีสายด่วน149เนี่ย ก็เป็นพื้นฐานที่จะเป็นทําให้คนพิการนั้นอนะ่ะโทรเข้ามาเล่าสิ่งที่ดีๆให้ฟังหรือตัวเองที่อยากจะได้ได้รับบริการภาครัฐหรือส่วนไหนที่ไม่สะดวกนะครับเพื่อที่จะพัฒนาเขาให้เข้าสู่อาชีพและมีไรายได้ที่มั่นคงทั้งนี้ก็เพื่อคุณภาพชีวิตของเขานะครับที่ดีของเขาและครอบครัวแล้วก็เพื่อมาช่วยงานด้านสังคมต่อไปนะครับขอบคุณครับ